ฮัลโหล สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่บึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ นี่เห็นบ่ป้ายจังหวัด อยู่ข้างหลังป้ายจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็ซุ้มประตูข้างหลังก็คือประตูสาเกตนครนี่ของเป็นซุ้มประตูเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ มันตั้งอยู่บองบึงบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ แล้วก็ที่ใกล้ๆกันแล้วก็เป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวใหม่เนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันเปิด ก็คือหอคอยโหวตเห็นบ่อืม หอคอยที่สร้างเป็นรูปโหวตสูงส่ำชื่อจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะหนึ่งร้อยหนึ่งเมตร นี่ เห็นบ่สองหม้องนี่ก็อยู่บึงพลาญชัยเนาะ อยู่บองบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยวห้าสิบห้าเขาไปเบิ่งบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะสำหรับผู้ที่บ่ทันเคยมาว่ามันเป็นจั่งใดมันเป็นบึงน้ำสาธารณะ คนก็สิออกมาออกกำลังกายมาแล่นมาหยังกันเห็นบ่เดี๋ยวข้ามไปฝั่งพู้นรถหลายนี่เห็นบ่ทุกอย่างนี่สิรวมอยู่เป็นถือว่าเป็นศูนย์กลางของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยเนาะ เพราะว่าก็เป็นศาลหลักเมืองจังหวัดนำเดี๋ยวให้เบิ่งศาลหลักเมืองจังหวัด นี่อยู่กลางน้ำเห็นบ่ศาลหลักเมืองจังหวัดอยู่กลางน้ำเดี๋ยวหมุนสิหมุนกล้องให้เบิ่งก่อน นี่ศาลหลักเมืองก็จะอยู่กลางน้ำเนาะเห็นบ่ก็ถือว่าเป็นบ่องออก เป็นสวนสาธารณะที่คนเขามาออกกำลังกายตอนแลงมาแล่นมาหยังกันก็สิมีลู่ลู่แล่นแล้วก็มีแบบบอกไผอยากปั่นจักรยานก็มาปั่นเนาะเขาเขาแล่นเขาแล่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรอบๆกันอืมว่าสิเป็นจั่งใดข้างในสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวพาไปเบิ่งรอบๆนี่นี่อืมประตูเมือง แล้วก็โบสถ์เนี่ยหอคอยบ่ทันเปิดบ่ทันเปิดให้ใช้หอโบสถ์หนึ่งร้อยเอ็ดนี่ ตอนเย็นๆคนก็สิมาออกกำลังกายเห็นบ่ ศาลหลักเมืองอยู่กลางน้ำ เดี๋ยวเราสิข้ามสะพานเข้าไปข้างในดีกว่า มันก็จะเป็นเกาะกลางน้ำเนาะข้างใน เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิข้ามสะพานเข้าไปข้างในดีกว่า อืม นี่ เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่กลาง กลางเมืองร้อยเอ็ดเนาะ นี่นะ เข้าไปทุนเนาะ นี่ เนาะ นี่ศาลหลักเมือง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งศาลหลักเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ ว่าจะคือ ของจังหวัดเฮาบ่ โอ้คนหลายเด้อมื้อนี้นะ มันตรงกับวันหยุดเนาะคนก็เลยหลาย นี่เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆศาลหลักเมือง สวยงามมาก เห็นบ่ นี่ โอ้ ฝั่งผมก็สิเป็นลานกีฬานะ เป็นลานกีฬาแล้วก็เป็นกาเป็นเวทีสนามกลางแจ้ง ไว้สิให้เบิ่งรอบๆเนาะ นี่ เห็นบ่
ลงข้างล่าง ลงข้างล่างลูก
สิพาย่างเท่าที่พาไปได้เนาะเพราะมันก็ ใหญ่เติบแหมมันก็ใหญ่ใหญ่ระดับหนึ่งอยู่ มันก็คือสิย่างบ่ทั่วดอกแต่ว่าสิ สะสิแพนกล้องให้เบิ่ง ว่ามันสิประมาณใดประมาณใดเนาะ นี่มีศาลากลางน้ำนำนี่ เห็นบ่ เออ นี่ โอ้มีคนมาเลี้ยงปลาเดี๋ยวสิไปเบิ่งถ่ายเบิ่งแป๊บนึง อืม
โอ้มันปิวตกไปยังไม่ทันนะ
อืม เป็นสถานที่ที่สำหรับครอบครัวเนาะพากันพาลูกพาหลานมามาเล่นมาออกกำลังกายมาย่างเล่นมาหยังแบบนี้นะ มื้อวันหยุดมื้อหยังคนก็เลยหลายแบบ คนเขาก็พาลูกพาหลานมาเล่นหลายเนาะ นี่เห็นบ่ มันดีอย่างหนึ่งที่มันอยู่ใจกลาง เมืองเลยอ่ะ โอ้ยมุมนี้สวยแฮงมุมนี้สวยแฮงนะ อืม นี่มุมนี้มันเห็นทุกอย่างเลยอ่ะแบบสวยเลยอ่ะ อืม นี่ แอบถ่ายรูปไปเฮ็ด ปก คลิป เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งรอบๆเนาะคือสิบ่ทั่วอีหลีดอกเพราะว่า มันก็ใหญ่เติบเดี๋ยวสิพาเบิ่งรอบๆเรื่อยๆกัน นี่ เออลืมบอก ถ้าแม่นมาในวันปกติเนาะจันทร์ถึงศุกร์สิมี ศูนย์แสดงสัตว์ สัตว์น้ำ เป็นสวนป่าเนาะ อยู่ไกลๆอยู่บอง อยู่ไกลๆอยู่ติดกับ โบสถ์ยักษ์ เป็นตู้กระจกป่าใหญ่ๆเคยมาเบิ่งเทื่อนึงแล้ว ถ้าแม่นมามื้อปกติก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้เบิ่งฟรี แต่ว่ามื้อนี้มันก็บ่ได้เปิดให้เบิ่งเนาะเพราะมันเป็นมื้อวันหยุด นี่ เห็นบ่ อันนี้แค่ย่าง อันนี้แค่ย่างแค่ แค่ส่วนหนึ่งเด้อนี่บ่ทันได้ไปนะ บ่ได้ย่างไปทางพุ่น บ่ อากาศ แล้วก็ ไฮไลท์ตอนกลางคืนถ้าแม่นผู้ใดมาตอนกลางคืนอย่าลืมมาเบิ่ง น้ำพุ การแสดงน้ำพุผสมแสงสี อืมเพราะว่ายามเว็นมันก็เปิดมันก็บ่งามเนาะเขาเจ้าก็สิเปิดแต่ยามคืนน้ำพุ อืมเบิ่งบรรยากาศรอบๆก็สิประมาณนี้ อืมน้ำพุก็สิอยู่ฝั่งพู้น อยู่ ข้ามสะพานไปก็สิเป็นน้ำพุเนาะ นี่เห็นบ่ แต่ค่าแต่ค่าเห็นน้ำพุก็หลายล้านอยู่เด้อได้ข่าวมา โอ้น้ำพุจะอยู่ฝั่งพู้น เห็นบ่มี เรือปั่นนำ นี่แต่ว่าน้ำน้ำพุเด้อ โอ้ พระอาทิตย์กำลังสิตกดินเนาะ อืม อากาศดีแฮง นี่ เดี๋ยวเราก็สิกลับกันแล้ว ขอมาเก็บภาพแค่ แป๊บเดียวให้เบิ่งแป๊บหนึ่งเนาะ อืม
มันแต่ถ้ามันเป็นวันอังคารวันพุธก็ หาหัวหน้า ช่วงนั้นที่พอว่างไหม
อืม คนกำลังมา ตอนแลงๆคนก็กำลังละกำลังหลาย เป็นจั่งใดคลิปนี้ก็พามาเที่ยวบึงพลาญชัยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบแค่เพียงส่ำนี้ก่อน จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนั้นไว้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจของคนเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งหม้องใดก็ฝากคอยติดตามไปเบิ่งเรื่อยๆนำแหน่เด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย